สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภู ครับผม วันนี้เรามาส่งบ้านกันนะครับที่อำเภอบ้านผือนะครับ มาส่งบ้านสวนนะครับ ของคุณพี่อุดมพรนะครับ พี่ต้นทวีทรัพย์นะครับ เป็นบรรยากาศบ้านสวน เพิ่นทำเป็นโคกหนองนานะครับ กำลังบุกเบิกพื้นที่นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ บรรยากาศบ้าน ยกสูงใต้ถุนโล่งนะครับ หลังนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ หลังนี้ จะเป็นขนาด กว้าง 6 นะครับ ลึก 9 เมตรนะครับ มีห้องครัวด้วยครับ ขนาด 3x6 นะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับ พาไปชม บรรยากาศช่างกำลังติดตั้งนะครับ เสายก 2 เมตรนะครับ หลังนี้ ยกสูงที่ 2 เมตร แล้วก็เปลี่ยนขนาดเสานะครับ เป็น 5x5 นะครับ ตัวนี้ คานล่างเราเป็น 4x2 นะครับ ทัด 60 นะครับ เบิ้ลคานคู่ให้นะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับ อันนี้ใต้ถุน โล่งๆนะครับ 2 เมตรนะครับ จอดรถได้นะครับ อย่างนี้ลูกค้าสั่งมาจะไปต่อห้องครัวนะครับ 3x6 นะครับ เพิ่มห้องครัวเข้ามานะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างเหล็กนะครับ ครัวก็เป็นเสาขนาด 4x4 นะครับ เป็นขนาด 3 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ อย่างนี้สีเขียวมิ้นท์นะครับ สวยงามนะครับ โครงสร้างเหล็กนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ คานเหล็กพุ่นนะป้าเจ้าใส่ยังหลายตัวแถวไปไง4 ตัวพุ่นนะใส่พวดใส่ผู้ขั้น โอ้ยใส่คักใส่เนี่ย
ลูกพี่ไปใส่หลังคาไหมลูกพี่
เดี๋ยวใส่ลบข้างบนแหละ ครับเราพามาชมบรรยากาศนะครับช่างกำลังติดตั้งนะครับ ไปเสร็จแล้วครับ ทีมช่างเรา เตรียมกลับบ้านนะครับ บันได 2 ระดับนะครับ ระดับละ 5 ขั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชม หลังนี้ยกสูง
อย่าจับสองมุมเลยนะ
นะครับ
พุ่งนะ
พื้นก็เป็น ไม้เทียมนะครับทำสีลายไม้นะครับ เดี๋ยวเก็บ ครอบนะครับ สีเขียวมิ้นท์สวยงามนะครับ ระเบียงหน้าบ้านโล่งๆนะครับ 3x6 นะครับ พื้นปูกระเบื้องนะครับ ทนแดดทนฝนนะครับเป็นกระเบื้องลายไม้ ฝ้าเพดานระบบไฟเรียบร้อยนะครับ เสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่า ลูกค้าไฟฟ้ายังไม่เข้านะครับลูกค้ายังใช้ระบบโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟนะครับมาให้ อันนี้ลูกค้าแต่งระแนงนะครับระแนงเหล็กโชว์ มีม้านั่งยาวๆนะครับชมวิวบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีๆบ้านเพื่อน พี่น้อง หลังนี้อยู่ เส้น บายพาสนะครับบ้านผือนะครับ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะมาชม บ้านตัวอย่างได้นะครับ สีเขียวมิ้นท์สวยงามนะครับหลังนี้โชว์ช่องแสงตัดด้วยบัวสีขาวเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ด้านใน พื้น ภายในปูเป็นลามิเนตนะครับลามิเนตลายไม้นะครับ ไฟก็ กระพริบนิดหน่อยนะครับไฟไม่พอนะครับหลังนี้ บอกเขาปิดน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเช็คน้ำก่อน เราไปชมห้องน้ำนะครับ ห้องนอนก่อนนะครับห้องนอนก็เป็น จะมืดๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้กำลังค่ำแล้วไฟก็สลัวสลัวนะครับเป็นสมาร์ทบอร์ดซ้อร่องนะครับ ตัวจริงสวยงามนะครับ ภายในห้องขนาด 3x6 นะครับห้องน้ำเมตร80 คูณเมตร60นะครับ เป็นโทนสีครีมนะครับฝ้าหลุมนะครับ ลูกค้าต่อครัวขนาด3 เมตรคูณ6 เมตรเข้ามานะครับ เข้าเซตกันเลยนะครับหลังนี้จบที่ 400,000 บาทถ้วนนะครับรีบๆมาจองกันนะครับ รวมยกสูงแล้วนะครับหลังนี้รวมยกสูงรวมห้องครัวหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ขนาดเมตร80 คูณเมตร60นะครับ สุขภัณฑ์ครบเซตเหมือนเดิมนะครับ หลังนี้กระเบื้องลูกค้าเลือกเป็นลายผีเสื้อนะครับ สวยงาม มีช่องแสงให้มีพัดลมดูดอากาศนะครับ อ่างล้างหน้ากระจกราวแขวนผ้า ชักโครกนะครับพร้อมใช้งานก๊อกน้ำเราติดตั้งให้2ระบบนะครับสามารถเปิด ใส่ถังได้ใช้ shower ได้นะครับประตูก็เป็นงานไม้เหมือนเดิมนะครับงานไม้โมเดิร์นนะครับ หลังนี้ราคา 400,000 บาทนะครับ จบงบไม่บานปลายนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับอุดรหนองบัวลำพูเลยนะครับหนองคายขอนแก่นนะครับ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาชมได้มาจองบ้านได้นะครับ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็ทีมงานเราก็กำลังเร่งส่งบ้านกันรัวๆเลยนะครับ หลังนี้ใช้รถ3 คันนะครับ หลังนี้มีห้องครัวด้วย ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ3 คันแล้วก็บริการส่งให้ลูกค้านะครับ บันไดเล่น2 ระดับนะครับหลังนี้ มีจุก มีเหมือนตัวอย่างมาท่าน สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ ครับ รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ หลังนี้ 400,000 บาทนะครับ รวมยกสูงนะครับจบงบไม่บานปลายนะครับ สวยงามเหมือนเดิมขอบคุณแฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ